สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าช่างชวนเที่ยวเมือง Girona นะคะ ที่ประเทศสเปนค่ะ เมื่อ2สัปดาห์ที่ผ่านมาป้าช่างได้มีโอกาสไปตีกอล์ฟที่สเปนนะคะ ก็คือเมือง Girona จะอยู่ห่างจากสเปนประมาณ 1 ชั่วโมงกว่าๆนะคะ ก็คือไม่ไกลมาก แต่ก็เกือบๆจะติดเขตฝรั่งเศสค่ะ เพราะฉะนั้นโซนของ Girona ก็เลยมีทั้งทะเลแล้วก็มีทั้งภูเขานะคะ ก็คือสวยมาก และที่สำคัญเมือง Girona เป็นเมืองประวัติศาสตร์อันยาวนาน แล้วก็เป็นเมืองที่โด่งดังค่ะ หลายๆ ภาพยนตร์ฮอลลีวูดก็มาถ่ายหนังกันที่เมืองนี้นะคะ อย่างเช่นซีรีส์เรื่อง Game of Thrones เอกลักษณ์ของตัวเมืองที่ถนนคนเดินนะคะ เป็นโซนเมืองเก่า ก็จะเป็นถนนหินค่ะ เป็นเหมือนเมืองยุโรปทั่วไป ก็มีลักษณะทางแคบๆ ซึ่งเป็นทางเดินนะคะ พอเราดูปุ๊บมันก็จะมีความสวยคลาสสิกและที่สำคัญคือตัวเมืองจะอยู่บนเนิน เพราะฉะนั้นการสร้างตัวเมืองก็จะเป็นลักษณะลดหลั่นกันไป ก็คือขึ้นเขาก็ขึ้นนะคะ พอลงเขาก็จะเป็นลักษณะขั้นบันไดหิน เพราะฉะนั้นเอกลักษณ์สไตล์นี้ก็จะเห็นตามเมืองใหญ่ทั่วไปของยุโรปนะ แต่ว่า Girona ก็จะมีความพิเศษไปตรงนั้นก็คือมีกลิ่นอายของความเป็น Spanish เข้ามา ดูแล้วสวยค่ะ อาหารอร่อยค่ะป้าช่างเดินชมเมืองแล้วก็ไปที่กำแพงเมืองเก่า เพื่อที่จะดูมุมสูงของตัวเมืองนะคะ ดูพระอาทิตย์ตกดิน โรงแรมที่พักค่ะ สังเกตว่าที่สเปนเนี่ยจะหลายๆอย่างก็จะค่าครองชีพก็จะถูกกว่าฟินแลนด์เนาะ ค่าอาหารค่าอะไรต่างๆก็จะถูกกว่ารวมไปถึงค่าโรงแรมนะคะ เพราะฉะนั้นทริปนี้ป้าช่างไปตีกอล์ฟด้วย แล้วก็เดินชมเมืองด้วย ชิมอาหารด้วย ชิมเครื่องดื่มท้องถิ่นด้วย ชอบมากค่ะ มีความสุขมาก อากาศก็ดี ขนาดว่าอยู่ในช่วงที่ยังไม่ได้เป็นหน้าร้อนของสเปนนะคะ แต่อากาศก็อยู่ประมาณ 18 องศานะ ซึ่งก็จัดว่าดีสำหรับป้าช่างเลยทีเดียว เพราะว่าที่ฟินแลนด์บ้านป้าช่างหิมะยังไม่ละลายเลยค่ะช่วงนี้ เดี๋ยวเดินชมเมืองสวยๆกันนะคะ แล้วหลังจากนี้ป้าช่างขออนุญาตนำเสนอคลิปในแต่ละคลิปในแต่ละวันไปเรื่อยๆเนาะ แล้วก็บางครั้งอาจจะอยากจะนำเสนอสนามกอล์ฟบ้างนะคะ เพื่ออยากจะให้เพื่อนๆได้เห็นว่าสนามกอล์ฟของสเปนนั้นสวยงามจริงๆค่ะ ขอบคุณมากนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้ป้าช่างตลอดมา สวัสดีค่ะ